I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게,
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ก็กำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดนครนายกนะ คลิปนี้เราก็จะ go with Netr กันแบบ one day trip ที่จังหวัดนครนายกนั่นเอง วันนี้เราเดินทางกันด้วยรถส่วนตัว เพราะว่าที่นครนายกมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันด้วย ถ้าเราใช้รถส่วนตัวจะเดินทางสะดวกมาก แล้วก็ไปได้หลายที่เลย ส่วนจะไปได้กี่ที่แล้วก็เป็นที่ไหนกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่า ส่วนคลิปเต็มของแต่ละสถานที่ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูตามกันออกมาอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับตอนนี้เราไปดูบรรยากาศใน one day trip วันนี้กันเลยดีกว่าทุกคน ไปค่ะ พาไปดูบรรยากาศ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทนครนายก 4016 อีก 1 กิโลเมตร
โอเคค่ะ อุ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์มากันเต็มเลยนี่ เจ๋งมากเลยอ่ะ ของเราเพิ่งซื้อรถมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง หัดขับเรียบร้อยมีใบขับขี่แล้ว แต่ยังไม่ได้ป้ายทะเบียน ได้ป้ายก่อนเดี๋ยวเจอกัน <laughs> สวยงามมากตลอดทางเลยน้องนายเห็นป้ายแล้วไหม มาเลย
อีก 400 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 1
ค่ะ นี่หูใหญ่มาก สวยมาก เขื่อนขุนด่านปราการชล เราจะขึ้นไปสันเขื่อนเลยนะ
โอ้
เบาๆนะ ไปเรื่อยๆ โอ้ยต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนั้นเลย สุดยอดเลยทุกคน
โหจะขึ้นไปไหนเนี่ย
สันเขื่อนเนี่ย
เออ
เบาๆนะ ไปเรื่อยๆตามเขาตามเขา โอ้ย ขึ้นมาน่าจะสูงแล้วเนี่ย ยอด
นี่ที่จอด
เขาก็จอดกันเลยเนาะตรงนี้เนาะ น่าจะมีร้านอาหารอยู่นะ ตรงนี้มีห้องน้ำ ที่จอดรถรถจอดเยอะมาก มีรถตู้มาด้วยนี่ เขื่อนขุนด่านหมอชิด190 บาท ใครจะมารถตู้ก็ได้เนาะ ที่นั่งข้างหลังเห็นปะ
อืม
ดูก่อนกินอะไรดี
ถึงกันหมด
นั่งได้หมดเนาะ อุ้ยนี่
อุ้ย
เจอเหวแล้วอุ้ยเสียว โอ้
โอ้ วิวว่ะ
โหเสียว <laughs> อยากถ่ายก็อยากกลัวก็กลัว สวยมากเลย พามาดูสันเขื่อน ดีงาม เดินลงไปลึกเหมือนกันนั่นอ่ะ
ลึกเลยนะ
เรือเต็มเลย
อ๋อซื้อตั๋วตรงนี้แน่เลย
แล้วไปน้ำตกอะไรเยอะแยะมากมาย เฮ้ย เต่าทองมาเกาะ น่ารัก <laughs> ให้น้องเกาะไปก่อนเดินไปทางโน้นไปดูวิว เขื่อนขุนด่านปราการชล
ว้าว ทุกคนดูดิ
นี่ประวัติด้วยนะนี่
มันสร้างสูงนะ
สูงเนาะ ใหญ่มากบอกเลย
คนสร้างนี่ก็แน่นอน
10ที่เด็ดต้องเช็คอินจังหวัดนครนายกนี่ อุ้ย ขาสั่นเลย สูงมาก เนี่ยรถนำเที่ยวคนละ30 บาท พาไปสันเขื่อนนู่นนะ
ต้นๆเลยมั้ง
อุ้ย เห็นข้างล่างแล้วเล็กนิดเดียว ขาสั่น โอ้เขาเปิดน้ำอยู่นะ
ระวังอย่าให้โทรศัพท์หล่นก็พอ
กลัวความสูงก็กลัวอยากถ่ายก็อยาก <laughs> สุดยอดเลยทุกคนสูงมาก
โอ้ยใส่ไม้ไหมล่ะ โอ้ยมันสูง โอ้ยกูยังเสียวเลย มันเป็นขั้นบันไดลงไป ไม่อยากดูแล้ว
ไปดูบรรยากาศข้างหน้าเขื่อนเนาะ นี่ สุดยอดสวยมาก ที่เรามองมาจากข้างบนเมื่อกี้ที่ก็จอดรถเนี่ยลานจอดรถ แล้วก็จะถ่ายรูปกันตรงนี้จุดยอดฮิตเลยเนาะ สุดยอดเลย โอ้ยเนาะ นี่ ตรงนี้คิดว่าลึกไหม เฮ้ยเขาเล่นน้ำกันได้ไม่ลึกนี่นั่นน่ะ เล่นน้ำกันใหญ่
โอ้ย
ก็ประมาณนี้เนอะเขื่อนขุนด่านปราการชลพามาดูกัน
หน้าเปียก
เป็นหนึ่งในคลิปนครนายก one day trip วันนี้
เลี้ยวขวา อีก 600 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 1 และวิ่งต่อไปบนทางหลวงชนบทนครนายก 4016
เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกนางรองกัน ตรงนี้เป็น
โอ้เสียงเหนื่อยเสียง
นี่ สามแยกเขื่อนท่าด่าน
เปิดเวลา8 โมงปิด4 โมงเย็น
8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
อ๋อเราจอดตรงนี้
ลงทะเบียนไหม ลงชื่อเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม เข้าฟรีครับผมลงทะเบียนหนึ่งคนครับผม
เข้าฟรีนะ แต่ว่าลงทะเบียนชื่อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ที่10 โมงกว่านิดๆก็ ที่จอดรถยังว่างอยู่เต็มเลย โอ้น้ำไหลแรงอยู่ล่ะ สวยมากเลยทุกคน มองด้านบน ตรงนี้ร้านอาหารเต็มเลย เสื้อผ้าก็มีขาย ส้มตำก็มีล่ะ โอ้ของขายเยอะทุกคน นี่ ห้องน้ำก็มีนะทำตามป้าย ร้านอาหารเยอะ
เที่ย
สวยมาก สุดยอด กล่องเท่าไหร่
กล่องละทั้งหมดมา130น่าจะเป็นกล่องละ60หรอมั้ง
ก็น้ำ10 บาท
น้ำ10 บาท
ซื้อมาจากฝั่งนู้นเนาะแล้วก็มานั่งกิน
ใช่
ตรงนี้ N N S
ทำ
บาทอะไรอะ กะเพรา
กะเพราไข่ กะเพรา
ไข่เจียว
ทะเลไข่เจียว
นี่มันน้ำตกแล้วมันมีทะเลล่ะ
กูจะสั่งน้ำตกอยู่แล้วบอกเอาก็มาแล้วเราจะสั่งทำไมอีกแฮ่
อ๋อก็เลยเป็นทะเล กวางอยู่แล้ว
วางอะไรหมา
<laughs> หน้าตาคล้ายๆกันนึกว่ากวาง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศน้ำตกกันดีกว่านะตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้ว
วาง ส้นตีนอะไรไม่มีเขา
ตรงนี้มีป้ายบอกนะว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นยังไงเห็นปะ ธงตอนนี้เขาปักสีเหลืองไว้แสดงว่าเล่นด้วยความระมัดระวัง น้ำค่อนข้างจะแรง แต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็จะเป็นสีแดง
ห้ามนำอาหารลงด้านล่าง ต้องลงไปแช่แล้วแหละ
เห็นไหมน่าเล่นตรงนู้นเป็นชั้นๆเลยผมพาเข้าไปดู
เออ
นี่ไหลไปทางที่เรามาตอนแรก
เออ เป็นกว่าเดิมอีก
เคยมาไงตอนเด็กๆไง
นานนาน
เนาะจำความได้ตอนเด็กๆแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย อุ้ยผีเสื้อ
คือเราลืมไปเลย
นี่ผีเสื้อ เอ้ย ผีเสื้อ เฮ้ยระวังหล่น ด้านบนนะ
ไป
ดูบรรยากาศ
วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ
ฝั่งนี้บ้าง สวยมากเลย
เป็นร้านตรงนี้น่าจะสวยกว่า
ตรงนี้เด็กเล่นได้นะไม่เชี่ยวเป็นแอ่งเข้ามาฝั่งนู้นเป็นร้านของเอกชน
เออ
ลงไปดูไหม
มันลื่น
ลงหาทางลง โอ้
โอ้
<laughs>
มันก็ไปเลย
อืม อืมอืม เนาะ อืม นี่ฝั่งนู้นมีร้านอาหารด้วยนะของเอกชนนะ อืม สุดยอดเลยอ่ะสวยมาก สวยมากเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศใกล้ๆให้เห็นน้ำ ดีงาม น้ำแรงมากนะตอนนี้ ยังไงก็ระวังกันหน่อยนะทุกคนน่าจะมาเที่ยว ดีมาก เดินกลับก็ระวังตกรูด้วยนะสะพาน มีที่ให้แอบเล่นน้ำได้ตลอด ตอนนี้ก็จะ เด็กๆเล่นได้อยู่ไม่แรงมาก นี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เจอกวางอีกแล้ว คลิปเต็มน้ำตกนางรองเดี๋ยวตัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
ต้องแลกอะไรใช่ไหม
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่น้ำตกสาริกา อีกประมาณ9 กิโล ไปค่ะ วิวดีมากทุกคนดูดิ สวยจริง มีรีสอร์ทกางเต็นท์ได้ตรงนี้ จอดรถฟรีอุทยานข้างหน้า300 เมตร อ๋อ ตรงนี้เหรอจอดฟรีแล้วก็เดินเข้าไปเหรอ นู่นเห็นน้ำตกไกลๆหน่อยเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ สวยมาก ตรงนี้จอดเสีย40 บาท
อ๋อ
ข้างในก็เสียเหมือนกันแหละ
เนี่ยเขาโบกอ่ะ
เอาไงอ่ะ ก็นี่แหละ40 บาท ถ้าจอดปะล่ะ ต้องเดินเข้าไปนะ
ก็ไม่รู้เขาโบกอ่ะ
ถ้าเดินเข้าก็ได้จอดไปเลย แต่จริงๆข้างในมีอีกที่จอด
โบกไม่มี
นี่ ตรงนี้มีร้านเนี่ยเห็นไหมเขานั่งกันอ่ะขาจุ่มน้ำเห็นไหม
อ๋อ อ๋อไอ้ที่กูเห็นเนี่ยก็มานี่แน่เลย
นี่ไง เขาสั่งอาหารเขาแล้วก็นั่งฟรี นี่นะทุกคนมีที่นั่งก่อนถึงน้ำตกอยู่ข้างหน้าเลย นั่งจุ่มน้ำได้สบาย ไงดีเนาะ นี่ ทานอาหารตั้งแคร่แช่น้ำ บรรยากาศดีมาก
กูได้ล็อกรถปะวะ
อ้าว
ล็อกไหมล็อกสิ
อุ๊ย สองคนค่ะ นี่ถ้าเข้า ตามนี้
เล็ก20
ใช่อุ้ยดูน้ำตกจะเห็นไหม
โอ้โห
สวยมากเลย นู่น มีน้ำตกให้เล่นเป็นจุดๆ ต้องระวังน้ำป่าน้ำฝน
อุ้ยน้ำใสนั่งเล่นเนี่ย
โอ้น้ำ เนาะ เล่นไปเหล่าชุดมาไม่เหรอ
ไม่เอาหรอก
จะได้เล่นด้วย
เออเขาเล่นก็พอแล้ว
โอ้ยคนค่อนข้างจะเยอะเขามี9ชั้นนะแต่ว่าข้างบนจุดข้างบนแบบเขาไม่ให้ขึ้นไปสูงอ่ะให้ขึ้นประมาณหนึ่ง เราไปดูกัน เอาเสื่อมาเนอะอยากนั่งตรงไหนก็ปูเนาะ
อ๋อ
เออ โอ้โห
โหปูปุ๊บก็มานั่งแช่แล้ว
สวยอ่ะ น้ำก็เย็น
รอบหน้าเขาหน่อยยาก
เอออาทิตย์หน้าเลยปะล่ะ
ต้องเตรียมต้องเตรียมก่อน
โอ้ยบันไดชันมากนะตรงนี้ต้องระวัง เพราะสูงเลยนะดูดิ
เฮ้ยระวังนะมึง
ระวังลื่นล่ะตะไคร่
ลงมาได้ถ่ายหลายรูปแน่เลย
โอ้ย สวยมาก ที่มาตอนเด็กๆน่าจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนหรอก
เออ
น่าจะข้างล่าง ไปนู่นเลยนะที่เราจะขึ้นไปเนี่ย
โอ้ รู้แล้ว แล้วทำไมไม่ไปที่อื่นเลย
ใช่จัดไปแล้ว3ที่ เหนื่อยคุณพี่เขาเดินแข็งแรงมาก
ดูดิ
แต่เราเหนื่อย
หายลงไปข้างล่างเลย
โอ้ยคนเหลือตัวนิดนึงนั่นน่ะ สูงมากนะทุกคน
ใครมันทำบันไดวะ
นี่ ผีเสื้อเต็มเลย ขึ้นต่อดีกว่า ตอนลงค่อยว่ากันเพราะอุ้ย คนสูงเลยขาสั่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปดูทำไมอ่ะ
แล้วตอนลงมันก็ต้องดูป่ะ โอ้
หลับตาลง
โห โห
ไม่ถ่าย
นี่น้ำตกสาริกา หลบก่อนดีกว่า สวยมาก ตรงนี้ก็มีรอยน้ำนะเหมือนมีน้ำไหล สวยมากเลยนะ โอ้ โห ลองเข้าไปใกล้ๆ ลงแล้วนะ ก็จะเสียวๆหน่อยนึง สูงมากบันไดชันมาก พาไปดูน้ำ ขาจุ่มนิดนึงก็ยังดี นี่ โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ น้ำเย็นมากเลยอ่ะ โอ้ยดีงาม สุดยอด สุดยอด ดีงามมากน้ำตกสาริกา น้ำใสเย็นเจี๊ยบ สุดยอด แนะนำนะทุกคน สนใจก็มาเที่ยวกันได้
ลงยืนปะ
ไหน ลึก เนี่ย เห็นแค่นี้ลึกนะเนี่ย
ลึกเหรอวะ
นู่นดูเขายืน เห็นปะ มันมองดูเหมือนตื้นแต่มันลึก
เขานั่งหรือเปล่า
สวยจังเลย สวยตลอดทาง ลากันแถวนี้เลยเนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย
ลืม
เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
เราจะรู้ว่าเรามา
สำหรับคลิปเต็มของแต่ละสถานที่เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ขอเวลาตัดต่อแป๊บหนึ่งก็ยังไงอย่าลืมนะ ติดตามดูกันด้วยทุก คน
I say I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Say I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine.